คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.หากถามว่าเสือโคร่งมีความสำคัญอย่างไร ทำไมเราต้องอนุรักษ์พวกมัน คำตอบคือเพื่อประโยชน์ของมนุษย์เรานั่นเอง เพราะถ้าเราสามารถรักษาเสือโคร่งให้คงอยู่ในป่าธรรมชาติได้ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถรักษาป่าผืนใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้ได้ด้วยเช่นกัน ปัจจุบันประชากรเสือโคร่งในป่าธรรมชาติเหลืออยู่เพียง 3,200 ตัว กระจายอยู่ใน 13 ประเทศทั่วโลก จากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พบว่าเสือโคร่งในประเทศไทยประมาณ 200-250 ตัว และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมีเสือโคร่งอาศัยอยู่มากที่สุด โดยมีประชากรเสือโคร่งไม่น้อยกว่า 85-90 ตัว ดังนั้นเพื่อเป็นการต่อยอดผลการวิจัยเสือโคร่งจึงควรสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับคนในพื้นที่เพื่อสร้างแนวร่วมในการอนุรักษ์ต่อไปครับ โดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.ได้ร่วมกับศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าห้วยขาแข้งจัดหลักสูตรท้องถิ่นรักเสือโคร่งรักป่าห้วยขาแข้งโดยได้ริเริ่มนำหลักสูตรไปใช้กับ 13 โรงเรียนนำร่องเพื่อเป็นการปลูกฝังเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์ผืนป่าอย่างยั่งยืนต่อไป
การที่มีเสือโคร่งอยู่นี่นะคะเป็นดัชนีบ่งบอกความสมบูรณ์ของป่านะคะในการอนุรักษ์ผืนป่าห้วยขาแข้งนี่ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะจุดประกายให้คนเห็นความสำคัญของการรักษาผืนป่านี้ในอนาคตค่ะสำหรับชุมชนรอบผืนป่าห้วยขาแข้งนะคะก็จะได้รับผืนป่าที่สมบูรณ์นะคะสำหรับโรงเรียนรอบผืนป่านะคะก็จะมีหลักสูตรดีๆที่ใช้ในการเรียนการสอนให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกและตระหนักในการรักษาผืนป่าแล้วก็รักษาเสือโคร่งให้ยั่งยืนนะคะสำหรับปตท.สผ.นะคะบริษัทมีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติให้ยั่งยืนตลอดไปค่ะ
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน